ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 12 ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ประชาชนชาววิเชียรบุรีและใกล้เคียงกว่า 4,000 คน ต่างจัดเตรียมเครื่องบวงสรวง พร้อมผลไม้มงคล เดินทางมาจับจองพื้นที่ว่างกันตั้งแต่เช้ามืด เพื่อร่วมพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันประกาศชัยชนะ สงครามยุทธหัตถีต่อพระมหาอุปราช หลังจากวันที่ 18 มกราคม พระองค์ท่านได้ทำการยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราช และได้ใช้พระแสงของง้าวฟันพระมหาอุปราชขาดบนคอช้างหลังจากนั้นอีก 7 วันคือวันที่ 25 มกราคม ได้จัดพิธีประกาศชัยชนะอย่างเป็นทางการ โดยมีนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีลั่นฆ้อง เปิดงานบวงสรวงดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มีนายประกรณ์ตั้งใจตรงในอำเภอวิเชียรบุรี พร้อมด้วยส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ่อค้าประชาชนกว่า 4,000 คน นำเครื่องบวงสรวง อาทิหัวหมูกว่า 2,000 หัว ไก่กว่า 3,000 ตัว และผลไม้มงคล มาร่วมพิธีจนเต็มพื้นที่ว่าง ซึ่งชาววิเชียรบุรีและใกล้เคียงต่างพากันยึดถือ และปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา ด้วยพลังศรัทธาอันแรงกล้า
เจ๊มาไหว้ที่ศาลนี้ทุกปีไหมครับ